มมันมีต้มอันเนี้ย อะไรนะ ต้มไก่ใส่ขมิ้น เด็กชายคำฟ้าชอบ ต้มที่แบบว่าใส่เห็ด อืมเนี่ยหอมๆชอบมาก อร่อยไหมครับ อร่อยทำไงครับ อร่อยทำไมครับ สุดยอดทำไมครับ หืมไหน ยกมือยังไง ยกมือสุดยอดทำไมครับ หืม อันนี้เป็นจานของหมามีตัวเองกินอิ่มไปละ แล้วก็ไม่แย่งหมามี อะไรที่เป็นผักชอบหมดเลย อันนี้เป็นจะเป็นหัวหอมเอ่ม ที่เอ่อ มากับขวดนะครับ ใช้คำฟ้าชอบทุกอย่างเลยหัวหอมต้นหอมอะไรที่เป็นผักเห็ดเนี่ยก็ชอบมาก ต้มไก่ใส่ขมิ้นแล้วก็จะมีเอ่ออันนี้นะครับ เครื่องในไก่ด้วยมี ตับ กับอะไรนะเขาเรียกอะไรนะกึนไก่กระเพาะไก่เนี่ย